สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะ มาเริ่มบทเรียนใหม่ แต่ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนใหม่ บทเรียนที่ถัดมาที่ผ่านมานักเรียนพอเข้าใจกันยังคะ เรื่องค่า ของเลขโดด อ่าถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องค่าของเลขโดด เราก็มาเรียน บทเรียนถัดมาได้ แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการเขียนในรูปการกระจาย การเขียนจำนวนในรูปของการกระจาย เพราะฉะนั้นการเขียนการกระจายเนี่ย จะสัมพันธ์กับเรื่องที่แล้วก็คือเรื่องของค่าของเลขโดดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทบทวนบทเรียนที่แล้วก่อนอ่ะตัวเลขแรก แปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า ตัวเลขแรกคือเลขโดดแปด อ่าครูต้องการเลขโดดแปดนะคะ เลขโดดแปดอยู่ในหลักใดคะ อ่าลองคิดดูซิ เลขโดดแปดอยู่ในหลักใดและเขามีค่าเท่าไหร่คะ อ่าถูกต้องเลขโดดแปดอยู่ในหลักหมื่นมีค่า แปดหมื่น นะคะ ต่อมาเลขโดดตัวถัดมา เลขโดดสามเลขโดดสามอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่คะ อ่าเลขโดดสามอยู่ในหลักพันมีค่าคือ สามพัน นั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดถัดมาคือเลขโดด เลขโดดสองเลขโดดสองอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่คะ อ่าเลขโดดสองอยู่ในหลักร้อยเขาก็จะมีค่าคือสองร้อยนั่นเองนะคะ เลขโดดถัดมาคือเลขโดดหกเลขโดดหกอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่คะ เลขโดดหกอยู่ในหลักสิบเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีค่าคือหกสิบนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดถัดมาคือตัวสุดท้ายนี้ก็คือเลขโดดเก้าเลขโดดเก้าครูถามว่าเลขโดดเก้าเนี่ยอยู่ในหลักใดและก็มีค่าเท่าไหร่คะ อ่าเลขโดดเก้าเขาก็จะอยู่ในหลักหน่วยเขาก็จะมีค่าคือเก้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเลขโดดแปด เขาจะอยู่ในหลัก หมื่นเขาก็จะมีค่าคือ แปดหมื่น นั่นเองนะคะเลขโดดสาม อยู่ในหลัก พันนะคะเพราะฉะนั้นเลขโดดสามอยู่ในหลักพันเขาก็จะมีค่าคือ สามพัน นะคะ อ่าเลขโดดถัดมาคือเลขโดดสองเลขโดดสองอยู่ในหลักร้อยเขาก็จะมีค่า เท่ากับ สองร้อยนั่นเองนะคะและ เลขโดดถัดมาคือเลขโดดหก เลขโดดหกอยู่ในหลัก หลักสิบนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบนั่นเองนะคะแล้วก็เลขโดดเก้าเลขโดดเก้าอยู่ในหลัก หลักหน่วยนะคะเขาก็จะมีค่าคือเก้า สังเกตไหมคะค่าของเลขโดดที่ออกมาเนี่ย จะอยู่ในรูปแบบของค่าในหลักต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สัมพันธ์กันกับเรื่องของค่าของเลขโดด ตรง ในการกระจายเนี่ยเราก็จะเอาค่าของเลขโดดเนี่ยออกมาแล้วที่สำคัญการกระจายเนี่ยเราจะต้องใส่เครื่องหมายบวกในค่าขั้นระหว่างค่าของเลขโดดต่างๆนี้ เพื่อที่จะให้ค่าของเลขโดดรวมกันแล้วสามารถย้อนกลับมาเป็นจำนวนเท่าที่แสดงออกมาได้นั่นเองนะคะอย่างเช่นแปด แปดหมื่น บวก สามพัน บวก สองร้อย บวก หกสิบ แล้วก็บวก เก้า แบบนี้ก็จะได้เท่ากับจำนวน ข้างบนนี้นะคะอ่ะ อ่ะดูนะคะ แปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า เราก็จะเขียนในรูปของการกระจายโดยที่จะต้องมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเครื่องหมายถ้าเกิดเราเจอ แค่ตัวกระจายเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำตัวกระจายเนี่ยบวกบวกบวกให้ได้เท่ากับจำนวน ได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างถัดมา เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะแยก ค่าของเลขโดดเขาออกมาก่อน อ่ะเลขโดดเจ็ด เลขโดดเจ็ดอยู่ในหลัก หลักหมื่นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเลขโดดเจ็ดก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่น ค่ะ ต่อมาเลขโดดหกเราแยกออกมา เลขโดดหกอยู่ในหลัก พัน นะคะเลขโดดหกมีค่าเท่ากับ อ่าเท่ากับ หกพัน นั่นเองนะ ต่อมาเลขโดดหนึ่งเราเลขโดดหนึ่งออกมา ค่าของเลขโดดหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ในหลัก ร้อยเพราะฉะนั้นค่าของเขาก็จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะแล้วก็เลขโดดสอง อยู่ในหลัก หลักสิบนะคะเพราะฉะนั้นเลขโดดสองอยู่ในหลักสิบเขาก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายเลขโดดศูนย์ เลขโดดศูนย์อยู่ในหลัก หลักหน่วย เพราะฉะนั้นเลขโดดศูนย์ก็จะมีค่าคือ ศูนย์นั่นเองนะคะ แต่ในรูปของการกระจายเนี่ยเราสามารถเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ของเลขโดดศูนย์ เพราะถ้าบวกไปปุ๊บมันก็จะ ถ้าบวกแล้วค่าของเขาก็ยังคงเป็นเท่าเดิมนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เราจะเอาค่าของเลขโดดเนี่ยทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ศูนย์นี้มาเขียนในรูปแบบของการกระจายนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดหมื่น บวกด้วย หกพัน บวกด้วย หนึ่งร้อย บวกด้วย ยี่สิบ และบวกด้วย ศูนย์ นั่นเองนะคะอ่ะเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องใส่ เลขโดดลงไปในตามหลักต่างๆ อันดับแรกหลักหมื่นเราจะต้องใส่เลขโดดอะไรคะ อ่า เราจะต้องใส่เลขโดดสองลงไปนั่นเองนะคะ ต่อมาหลักพันเราจะต้องใส่เลขโดดอะไรลงไปคะ อ่า เลขโดดหนึ่งนะคะ ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยเราก็จะต้องใส่เลขโดด เลขโดดหกนั่นเองนะคะ ต่อมาหลักสิบ หลักสิบเราก็จะต้องใส่เลขโดด เลขโดดสามนั่นเองนะคะ ต่อมาหลักหน่วยเราใส่เลขโดดอะไรคะ อ่า เลขโดดห้า เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่า ของเลขโดดแต่ละหลักเนี่ยมาใส่ในรูปแบบของการกระจาย ก็คือ ได้ สองหมื่น บวก หนึ่งพัน บวก หกร้อย บวก สามสิบ และบวก ห้า อ่ะ เราก็เขียนในรูปแบบของการกระจายได้แบบนี้นะคะ สองหมื่น บวก หนึ่งพัน บวก หกร้อย บวก สามสิบ และบวก ห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ จำนวนถัดมา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด เราก็จะเอาตัวเลขโดดต่างๆลงในหลักต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ อันดับแรกในหลักหมื่นเราจะใส่เลขโดดอะไรลงไปดีคะ อ่า เลขโดดหนึ่งนะคะ เราจะเอาเลขโดดหนึ่ง เลขโดดหนึ่งมาใส่ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะ ต่อมา ในหลักพันเราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะ อ่า ถูกต้อง ก็คือเลขโดดห้านั่นเองนะคะ เอามาใส่ในหลักพัน ต่อมาในหลักร้อยเราจะเอาเลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะ อ่าถูกต้องเลขโดดสามนั่นเองนะคะเราเอาเลขโดดสามลงมาใส่ในหลักร้อย ต่อมาหลักสิบเราจะนำเลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะ อ่าเลขโดดห้านั่นเองนะคะเลขโดดห้าในหลักสิบและเลขโดดห้าในหลักพันค่าของเขาจะต่างกันนะคะเลขตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าค่าต่างกันนั่นเองนะต่อมาหลักหน่วยสุดท้ายเลยก็คือ เลขโดดอะไรเอ่ยเลขโดดแปดนั่นเองนะคะเราก็เอาเลขโดดแปดลงมาใส่ในหลักหน่วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาค่าของเขามาก็คือ หมื่น บวก ห้าพัน บวก สามร้อย บวก ห้าสิบ และบวก แปด ก็จะได้ในรูปของการกระจายดังนี้เลยนะคะ ต่อมาตัวอย่างถัดมา หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ นะคะอ่ะทีนี้ อันดับแรกเราเอา ตัวเลขโดดมาใส่ในตามหลักต่างๆก่อน หลักหมื่นเราจะใส่ เลขโดด เลขโดดหกนั่นเองนะคะต่อมาหลักพัน เราก็จะใช้เลขโดด สามลงมาใส่นั่นเองนะคะ ต่อมาหลักร้อย อ่าเลขโดด เลขโดดอะไร เลขโดดหนึ่งนะคะหลักสิบ อ่ะเลขโดดหนึ่งนะคะหลักสิบเราก็จะนำเลขโดดหนึ่งลงมาใส่นะคะเลขโดดหนึ่งสังเกตว่าเลขโดดหนึ่งในหลักร้อยและเลขโดดหนึ่งในหลักสิบจะซ้ำกันแต่ค่าของเขาก็ เหมือนเดิมนะคะค่าของเขาจะไม่เหมือนกันต่อมาตัวสุดท้ายก็คือเลขโดดศูนย์นั่นเองนะคะก็จะอยู่ในหลักหน่วย เลขโดดศูนย์อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยเราสามารถเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ก็จะสรุปได้ว่า หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็จะบวกศูนย์หรือไม่บวกศูนย์ก็ได้นะคะก็จะได้การกระจายในรูปแบบแบบนี้นะคะ อ่ะต่อมาจำนวนถัดมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เราก็จะนำเลขโดดต่างๆใส่ตามหลักให้ถูกต้อง อันดับแรกก็หลักหมื่นนั่นเองนะคะหลักหมื่นเราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่คะ อ่าเลขโดดเจ็ดนะคะต่อมาหลักพัน หลักพันเราก็ใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่คะ อ่าเราก็จะใช้เลขโดดหนึ่งลงมาใส่ในหลักพันนั่นเองนะคะต่อมาหลักร้อย เราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่คะ อ่าก็คือเลขโดดสามนั่นเองนะคะเลขโดดสามเราก็จะนำลงมาใส่ ต่อมาหลักสิบเราจะใช้เลขโดดอะไรลงมาใส่ดีคะ อ่าเลขโดดสองนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหลักหน่วยก็จะเหลืออยู่หนึ่งตัวก็คือเลขโดดหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนการกระจายได้ว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งแต่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ในหลักตัวท้ายสุด และข้างหน้ามีจำนวนเราจะเปลี่ยนจากคำว่าหนึ่งเนี่ยเป็นเอ็ดนะคะเวลาอ่านนะอ่ะต่อมา เลขโดดถัดมา อ่ะต่อมาจำนวนถัดมา แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสาม นะคะแล้วก็เลขโดดแปดอ่ะทีนี้ครูถามบ้างเลขโดดแปดเราจะเอาไปใส่ในไหนคะ ใส่ในหลักไหนเอ่ย อ่า ใส่ในหลักพันถูกต้องค่ะ <coughs> ต่อมาเลขโดดถัดมาคือเลขโดด เลขโดดถัดมาคือเลขโดดสี่นั่นเองนะคะเลขโดดสี่เราจะเอาลงไปใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องเลขโดดสี่เราจะนำไปใส่ในหลักพันนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดถัดมาคือเลขโดด เลขโดดสอง เลขโดดสองเราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องเลขโดดสองเราจะนำมาใส่ในหลักร้อยนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดศูนย์ เลขโดดศูนย์ตัวนี้เราจะนำมาใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องเราก็จะนำมาใส่ในหลักสิบนั่นเองและตัวสุดท้ายที่เหลือก็คือเลขโดด เลขโดดสามนั่นเองนะคะเราก็จะนำมาใส่ในหลักหน่วย เราก็จะได้การกระจายแบบนี้นะคะ แปดหมื่นสี่พันสองร้อย สาม หลักสิบไม่มี เราก็จะใส่ศูนย์หรือไม่จำเป็นต้องใส่ศูนย์เลยก็ได้นะคะ ต่อมาจำนวนถัดมาเลขโดดตัวแรกเลขโดดเก้า นักเรียนคิดว่าเลขโดดเก้านี้เราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องเราก็จะนำเลขโดดเก้าเนี่ยลงไปใส่ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดตัวถัดมา คือเลขโดดหกนั่นเองเลขโดดหกเราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องเราก็จะนำลงไปใส่ในหลัก หลักพันนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดตัวถัดมาคือเลขโดดหนึ่งนั่นเองเลขโดดหนึ่งเราจะนำไปใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าใส่ลงไปในหลักร้อยนั่นเองนะคะต่อมาเลขโดดตัวถัดมา เลขโดดหนึ่งเช่นเดียวกันแต่อยู่หลักถัดมาก็คือเราก็เอามาใส่ในหลัก สิบนะคะแล้วก็ เลขโดดสอง เราก็จะใส่ในช่องของหลักหน่วย นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนในรูปของการกระจายได้ก็คือ เก้าหมื่น บวกด้วย หกพัน บวกด้วย หนึ่งร้อย บวกด้วย สิบ และบวกด้วย สอง นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ เก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายละ เลขโดดแปด เลขโดดแปดนักเรียนคิดว่าเลขโดดแปดเนี่ยเราไปใส่ในหลักไหนดีคะ ค่ะเลขโดดแปดเขาก็จะอยู่ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะ ต่อมา เลขโดดถัดมาคือเลขโดดหนึ่ง นักเรียนคิดว่าเราจะเอาเลขโดดหนึ่งเนี่ยมาใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องค่ะเราก็นำมาใส่ในหลักพันนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดถัดมาคือเลขโดด สองนะคะเลขโดดสอง เราจะนำเลขโดดสองนี้มาใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าถูกต้องเลขโดดสองเราก็จะนำมาใส่ในหลัก หลักร้อยนั่นเองนะคะ ต่อมาเลขโดดถัดมาตัวถัดมาคือเลขโดดหนึ่งเราจะนำมาใส่ในหลักไหนดีคะ อ่าเลขโดดหนึ่ง เราก็จะนำมาใส่ในหลักสิบนั่นเองนะคะและเลขโดดหนึ่งตัวสุดท้าย นักเรียนคิดว่าเรานำมาใส่ในหลักไหนคะ อ่าแน่นอนช่องสุดท้ายก็คือ หลักหน่วยนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะสามารถเขียนในรูปแบบของการกระจายได้ แปดหมื่น บวก หนึ่งพัน บวก สองร้อย บวก สิบ และบวก หนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่าทีนี้พอเข้าใจยังคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดมีทั้งหมดสิบข้อ เหมือนกับตัวอย่างเลยนะคะที่คุณครูให้ทั้งหมดสิบข้อนักเรียนสามารถดาวน์โหลด หรือลอกลงในสมุดได้นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วก็ ส่งครูตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นไงคะเข้าใจกันบ้างมากน้อยแค่ไหนคะ อ่าถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ